หมากมันหล่นมันยังเกิดขึ้นนะ คนก็บ่ทางมาแล้วแต่พูด บ่ได้เฮ้ยซื้อว่าไปเอาเลย ไป ธรรมดา
สวัสดีครับ EP นี้นะฮะ อยู่กับผมพรานหมีนะผม วันนี้นะครับผมก็ได้แวะมาหาลุงบูรณ์นะฮะ กว่าจะเจอได้นะครับผม พอดีมี FC นะครับผม ส่งกาแฟมาให้ลุงบูรณ์นะครับผม เป็นกาแฟตราคาราบาว เอสเปรสโซ่นะครับผม นี่
อ๋อ ขอบคุณครับ
FC ใจดีนะผม ส่งกาแฟมาให้หนึ่งถุง
คาราบาว
บอกว่าให้ลุงบูรณ์ไปกินเวลาไป
ขอบคุณหลายๆ
ขึ้นภูขึ้นผากรีดยงกรีดยางนะฮะ เวลาไปจอบโง่กับส่งกินได้เลยนะครับผม
โอ้ นี่นะผม
แม่น กะต้มธรรมดานี่แหละ
เป็นสิดีดเลย
ดีด ดีดคือเก่า พอได้กินเนาะ วันนี้ก็บรรยากาศดีๆ นะครับผม ลมก็แรงแรง พายุนะครับผม ช่วงนี้ก็คือพายุเข้านะฮะ เป็นพายุวิภานะครับผม สิแม่นนะมา
ลมแรง
<laughs> ลมแบบแรงมากๆ เลยนะฮะ นี่ เมื่อเช้านี้ก็เอาวัวขึ้นภูนะครับผม เอาวัวขึ้นภูเขานะฮะ
ลงมา
ช่วงนี้นะฮะ ก็จะเป็นช่วงที่เอาวัวเอาควายขึ้นไปเลี้ยงอยู่บนภูเขานะครับผม เวลาวัวเป็นแผลเป็นบาดเราก็เอายาไปใส่นะครับผม เป็นบาดนี่ก็ร่างกายของวัวนะฮะ มันเป็นแผลผุพองนะ เกิดจากแมลงนะครับ ที่กัดกินตามร่างกายของวัวเวลาขึ้นป่านะฮะ เราก็มีการรักษาด้วยการเอายาไปป้ายนะครับผม ไปป้ายไปทาเหมือนคนนี่แหละนะฮะ
รักษา
ไปรักษานะครับผม ก็อาทิตย์หนึ่งนะฮะ เราก็จะขึ้นไปประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะขึ้นไปจักเทื่อ
สองครั้ง
อาทิตย์หนึ่งสองครั้งนะครับผม ขึ้นไปนะ พอลงมาแล้วก็มากรีดยางต่อนะครับผม มากรีดยาง นี่กาแฟ เขาเอิ้นหยังก็ กาน้ำฮ้อนบ่นี่
กาน้ำร้อน
กาน้ำร้อนนี่ก็คลาสสิกมากๆ เลยนะฮะ โอ้โห พร้อมกับชมวิวบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศก็ดีมากเลยนะฮะ ในช่วงนี้
กาน้ำร้อนโซเวียต
<laughs> กาน้ำร้อนก็อายุหลายสิบปีแล้วนะฮะ เพิ่นว่า ใครแหน่แต่บ่มีแดดมื้อนี้ ถ้ามีแดดแต่ละฮ้อน น้ำยังไหลอยู่บ่น้ำห้วยนะ
ไหลโอ้ปานนั้นแล้วมันสิหมดละ
โอ้น้ำห้วยสิหมดละ
มันสิแห้งละ เยอะตันแน่นอน เด็กน้อยเขายัด ลายลงแล้วจักแม่นหยังเลย มันมัดผมนะเฮ้ย
อืม
โอ้ลงมันก็ตัน เอาไม้ถังมันก็ถังเขาติ๊กแล้วมันบอกถังแต่ไตพี่เข้าไปเด้ถังแต่โถใหญ่ก็โจมโถเนาะ
เออ
โย เอาเบ็ด โอ้ก็ท่อน้ำมันจะไหลโจกโจกโจกออกได้แล้วเราสิกรีดมาเลย
บ่หมายถึงว่ากรีดแล้วก็ทายอดบ่
โอ้กรีดนี่กันไม่ได้แล้ว ชนะนั่นนี้เชียว ยังบ่ได้เทก็ต้องได้ขานน้ำมันรถ
จากหลังจะเสร็จ
ไม่เศร้า เศร้าอีกหลัง
เบ็ด เบ็ดใส่หลังได้จักโต
แล้วปลาดุกสามโต ก็ปลาเข่งสองโต ปลาซิวเข้าสองโต
อืม
โอ้เหมาะแล้วได้ปลาซิวเข้าแล้วเอาไปใส่ มาใส่กับปลาซิวเข้าสองโต
อืม
กับนี่สองหลังไปใช้นกทุกๆกันหน้า มันถืองูตัวนี้โอ้โห
อืมเทใส่เลย พอป่ะนี่
บ่ได้โกยเบ้ย
<laughs>
ใหญ่กว่านี้
จักกินเอาเลยกินเท่ากันได้
ลุงดำไปแล้วเขาชี้ยิงตัวใดก็ท่า ดำลงไปแล้วเขาชี้ยิงเนาะน่ะ
อืม
เฮ้ยลุงเบ๊ะพี่จัง ว้ายเน็กปุ๋ยโทษดิ 1.5 1.2 1.3 1.4 จังนี้เนาะมัน โอ้ว่าเขาก็หายกันล่ะ อยู่กันล่ะ มาแล้วเฮ้ย ไปแล้วไปมั่นตัดหญ้า โอ้มันได้ตีผมมาหาอยู่เจอเบ็ด เรื่องปุ๋ยนะ เรื่องปุ๋ยแล้ว
ไม้
ลอก
มันหลมได้
ลอกนี้แล้วก็ชิยา
ตัดแล้วมันยังบ่ได้งามอยู่บ่ได้มีปุ๋ยมีพุ่นเนาะ
โอ้ก็บ่งามเลยเนาะเขาว่าเขาตัดต้องได้ใช้ปุ๋ยได้ว่ะเขาเว้าเนาะ
โหลดลือไอ้แม่อยู่
ได้ยินเขาเว้าดอก
บ่มันตามปกตินะเฮาต้องใช้ปุ๋ยใช้โคตรอย่างตัดแล้วเดี๋ยวนั้นมันสิทั่งขึ้นมันสิไข่อยู่งามก็เลยชาโคใส่ปีกายนี่เด้
มันสิไวเนาะ มันสิไว
ชาโคใส่แต่ว่าขี้อุ่นปีกายนี่
ถ้าเขาเว้าคู่คนเขาเว้าก็ดี
ซิมซิม
ซิม
ที่หมู
<laughs>
บ่ได้กินผงซักผ้าอีบ่
บ่ได้กินได้รอบนี้นะบ่ได้กิน
มันเป็นหยังเฮ้ยฮะก่อนเนาะ
มันเป็นกลิ่นรสชาติของกาแฟ
อ๋อ
<laughs>
เขาเป่าไฟหนุ่ม นี่เนาะ
หวานบ่
โอ้ยบ่เป็นตาติดไป
อืม
<laughs> มันว่ากาแฟช่องละสองนั้นก็ยังตัวนี้ยังเป็นอายเป็นแนวนี้สิบ้า
แนวนี้ละ
เบาหวานยันบ่มาไกลอยู่นั่นสิ
คือเก่า
บ้า มันจะเทะเนาะ
อืม
มันก็ย่างหาเฮ็ดนึกมือครับนี่บ่
วันนี้คือบ่ไปหาเห็ดนำเขา
ไปหาเฮ็ดซะบ่
เฮ็ดพี่ช่างง้อ
เขาไอ้นุชเขาไอ้เห็น
อื
เขา
ม
พื้ละ
เอาในไหนเพิ่นเผาเอายาง
เห็นนี่แล้วก็มีบักเมานี่
เพิ่นเผาเอายาง
เผาเอาหยาง
เขาไปหาเห็ดได้มื้อนี้ไปเขาไปมื้อว่าง10 โมงนี่นะมา
โอ้
แล้วเดี๋ยวนี้อยู่ท่านได้โยนอยู่
เขาไปซอยอะไร
โอ้หมื่นสิไปซะ
ก็ได้ยินพวกนัดเว้าอยู่อัน เขา นั้นว่ะ
มันออกทางเหลือเห็ดนะ
เขานั่งนุดเขาเอ็นไป ผู้แล้วผู้ประเทศพอได้กินอยู่
ผู้พาเทศ โอ้ยแต่ก็เว้า บ่ปลายเลยมาหาเออ
มานี่หูโยจิตโยอยู่
คุณเหลวเอาเทค โอ้ยก็เราไม่เคยปลายมันก็ได้แล้วมันก็ออกนะจักเลยก็มันก็โอ้ซ้ำนั้นนะแต่เอาไว้ไงเราไปปลายมีดเนาะ โอ้จนลืม
โอ้ทุ่งนาฝั่งนี้เขียวมากครับผมนี่บรรยากาศ ในช่วงเวลาบ่ายโมงนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง 47นะฮะ ท้องฟ้าก็เริ่มเปิดแล้วนะครับผมเนี่ยรู้สึกว่าเปิดแล้วขึ้นมานิดนึงนะครับผม เนี่ยท้องฟ้าเปิด เหมาะแก่การ นอนชิลๆนะครับผม แต่ตอนนี้คือยังนอนไม่ได้นะเพราะว่าเสร็จ จากตรงนี้แล้วก็จะไป หยอดน้ำกรดยางนะผมเพราะว่าผมยังไม่ได้หยอดน้ำกรดยางนะ นี่ก็จะเป็นบ่อนะผม บ่อพักน้ำ เอาไว้ให้วัวกินนะผมเราก็จะตักขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นต้น ผักขะเม็กนะครับผมโอ้สวยมากเลยนะ นี่ เป็นสีแดงๆ ศิลปะนะครับผมศิลปะอยู่ที่นาลุงบูรนะฮะ
อันนี้ก็ฝนก็มาพอดีนี่โอ้ย ซ้ำสีไข่บนดีกว่าบริท่า ออกให้มา มาวันนี้นายติงผมมาหาอยากได้คันเบ็ดไปตึก โอ้โหมันเลยแล้ว มันพยายามไม่เท่าให้ดีได้ก็ผมมันรับเลย ผมยังเงี้ยอยู่ โตมาที่นอนมันไม่รับ มันตาเนี่ยอยู่หาวัดอย่างนี้ยับยับยับคน
หลายเลยเนาะ
โอ้ยมันจ่อยแล้วชื่อฮะ
สิเหลือจับมาเบิ่งหน่อย
มันยังตีงอยู่มันอยู่มีแห้ง
โอ้ สัตว์เลี้ยงลุงบูรนะครับผมสัตว์เลี้ยงลุงบูร
มันจ่อยเลยฮะ
มัน
ตกลงมาจากหลังคา
คือโจย นั่นแล้วมันคือโจย
แม่นมันงูเขียวกินตับมันแหละ
ยานอยู่โอ้ยานว่างูเขียวกินตับ
เอา งูเขียวกินแล้วตับมันเหรอ้
โอ มันเข้าไปในปากกินตับ
โอ้แม่นั่นละงูเขียวกินตับเลย
เขียวกินตับเรื่องนี้
เบิ่งปะเบิ่งปะพินนะนะ
เนาะ
เออ
งูเขียวกินตับตุ๊กแกเรื่องจริงบ่นี่
เรื่องจริง
มันเข้า
มันไม่นิยายเรื่องจริง
เฮาว่ามีแต่ นิยายได้นี่
เดี๋ยวหงอ้าอ้าอ้าปะใช่มันก็ลอยเข้าไปกินตับไปเลยแหละ
บ่
แนวมันเนาะ
แนวมัน
งูเขียวกินตับ
งูเขียวกินตับกับแก
มันก็ตายเลย มันเหมือนงูเขียวมันจะเป็นงูบักไฟ
งูลายๆเนาะ
เพราะว่าคนก็บ่มีพิษนั่นงู
ลายๆเป็นเออเป็นลาย
ว่าไม่ได้ยาก
หยอดยางบาทที่นี่ เวียกต่อไปก็คือหยอดยางนะครับผม มา
ว่าเราเรียนโทรมันใกล้คิดจะเดินแล้วแบบ ไม่ฉากแล้ว
โอ้
เอาคันเบ็ด
เหล่าคันเบ็ดทาเด้อ
เราเดินไม่เบ็ดใหม่เบ็ดเก่ามันไม่ใช่
เบ็ดเก่านี่ใช้บ่ได้ซะบ่
ได้มันก็บ่จักเธอ
โอ้เบ็ดเก่านี่บ่ถือบ่
มันจะหลุดมันคือเขาเอาเบ็ดใหม่เบ็ดใหม่
จักเม็ดอันนี้นะ
วางเม็ด
นี่ของเราใหม่นี่
มีตัวเหลาใหม่นำ
นี่เราพ่อบ่ นี่อะไรช่ำ มีอยู่สามรุ่น
เบ็ดเบอร์หยังนี่
จัก นี่ บ่ถือหลังนึงก็ต้องหลังนึง พลาดเฮาบอก
โอ้ ใส่สองอันเลยนี่
เออ เทปเยอะตัวเดียว
โอ้โห
ที่จะเดินมันที่เดินตัวเดียว เอาสิใส่หมดโตมันบอก เสพสองหลัง
แสดงว่าหลังนึงก็ใส่ซิกเดือสองโต
เออ มันต้องบ่พลาดให้เฮา บ่ถือหลังนึงมันต้องหลังนึง เผลอๆ ตะโกทั้งสองหลัง
<laughs>
นี่ใส่สามรุ่นนี่ เบ็ดสามรุ่นได้นี่
โอ้ สามรุ่น
ตัวนี้สิโชคเธอ หนังโคหิยอตัวนี้ ตัวนี้สิค้านหัก ถือไม้ค้านหัก เดี๋ยวตัวนี้กำป่าพอดี สู้ตัวนี้บ่ได้กิน
อันนี้บ่
เออ ตัวนี้ถือกำป่าพอดี
โอ้
โชคถือกำป่า รุ่นนี้ เอารุ่นนี้บาทนี่นะ สองอันนี้บ่เอา
ไปหีบเหลาแหละซั่น พอดี
สามตัวแค่นี้ ตัวนี้ได้นะ
โอ้
ตัวกำป่านี่
ลุ้นซ้ำแขนเลยบ่ได้นี่
เอา ปั๊บนี่แหละก็ชูหนังโคหิยอบ่ได้ก็ว่าเราบ่ได้ถือ
<laughs> แม่นอยู่